เหตุการณ์ของการไลน์ที่เป็นข่าวเป็นข่าวก่อนเรื่องราวมันเป็นมายังไง
คือจริงๆแล้วเรื่องราวมันไม่มีอะไรเลยค่ะ คือเรื่องราวที่บอกว่าต๊อบกินตับพี่อาร์ตอะไรเงี้ยคือมันไม่มีมูลเลย คือเรื่องของเรื่องนะคะ คือตอนนั้นต๊อบเนี่ยไปเที่ยวที่ต่างประเทศอยู่ แล้วทีนี้ก็มีข่าวพี่อาร์ตเนี่ยมาทักในอินสตาแกรมต๊อบบอกว่าเนี่ยมีเรื่องด่วนให้ติดต่อกลับหน่อย เราก็เลยไลน์ไปว่าเออพี่อาร์ตเป็นไงมีอะไรสบายดีหรือเปล่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยตามภาษา คือไม่เคยคุยกันนานมาก แล้วปรากฏว่าพี่อาร์ตก็แบบโหดูแบบอารมณ์ขึ้นมากเลยบอกว่าเนี่ยมีคนมาบอกว่าเราแบบเคยมีอะไรกันตอนเล่นละครเมื่อแบบห้าปีที่แล้วต๊อบก็ตกใจแบบฮะอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเฮ้ยมันนานมากแล้วแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะต๊อบเลยบอกว่าเออฝากบอกคนที่พูดด้วยว่าแบบเป็นอะไรแบบละเมอหรือว่ามโนหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือเราก็พูดเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่อาร์ตเลยบอกว่าขอเอาข้อความที่คุยเนี่ยไปลงใน อินสตาแกรม ได้ไหมต๊อบบอกว่าได้ไม่มีปัญหาไปลงเลย แล้วพอไปลงปุ๊บก็เลยแบบเป็นข่าวจริงๆซึ่งจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรเลย
อืม ค่ะกับพี่อาร์ตสนิทสนมกันขนาดไหนคะตอม
คือก็เป็นพี่น้องกันนะคะคือเคยเล่นละครด้วยกันเมื่อเมื่อนานมาแล้ว หลังจากเล่นละครก็คือไม่ได้เจอกันอะไรเงี้ย แต่ก็มีแบบคุยกันบ้างทักทายกันบ้างใน อินสตาแกรม หรือนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย เวลาเห็นข่าวพี่อาร์ตแบบเออเศร้าใจหรืออะไรเงี้ย แล้วก็ไปเออให้กำลังใจแบบสู้ๆนะอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
อืมไลน์ก็คือมีของกันและกันอยู่แล้วปะคะเพราะว่าข้อความนั้น
เคยเคยมีแต่ว่าพอดีต้อมเนี่ยโทรศัพท์หายบ่อย
อืม อืม
ก็เลยไม่ได้มีไลน์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็คือต้องไปขอไลน์กับน้องอีกคนนึง ซึ่งเขาก็เคยเล่นละครกับพี่อาร์ตแล้วเขาก็มีไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนั้นพี่อาร์ตได้บอกไหมคะว่าคนที่แบบกล่าวหาเราคือใครพี่อาร์ตไปได้ยินมาจากไหนอะไรเงี้ย
พี่อาร์ตไม่ได้พูดว่าคนที่กล่าวหาเนี่ยคือใคร แต่ตอนนั้นที่พี่อาร์ตลงข้อความใน อินสตาแกรม เนี่ยเขาก็ แอดแท็กอะไรเงี้ย คนที่พูดด้วย ซึ่งต๊อบก็ไม่ได้กดเข้าเข้าไปดูหรอกคืออะไรเงี้ย แต่ว่ารู้ว่าแบบเออเห็นว่าเป็นชื่อนี้ชื่อนี้อะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้สนใจอะไร สุดท้ายแล้วหลังจากที่แบบมีข่าวออกมาปุ๊บ คนที่โดนเอ่อแท็กชื่ออะค่ะ เขาก็ติดต่อพี่ชายต๊อบอีกอีกทีนึง คือเป็นพี่ที่รู้จักบอกว่าเนี่ยเขาไม่ได้เป็นคนพูดนะ อยากจะมาขอเคลียร์กับเราอะไรอย่างเงี้ย ตอนแรกตอนแรกบอกว่าเออถ้าไม่ได้พูดก็ไม่เป็นไรไม่ต้องมาเคลียร์หรอกแบบสบายใจได้อะไรเงี้ย ตอนไม่ได้แบบสนใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมส่วนตัวแล้วแสดงว่ารู้จักคนที่
ไม่รู้ค่ะ แต่ว่าเป็นแบบคนรู้จักของแบบรุ่นพี่อีกทีนึง
ตอนนั้นคือที่พี่อาร์ตมาบอกเรานั้นพี่อาร์ตได้บอกไหมเหมือนอยากจะให้เราทำยังไงหรือว่าเป็นการเล่าสู่กันฟังเฉย
แค่เล่าสู่กันฟังด้วยความแบบเฮ้ยเนี่ยมีข่าวอย่างเงี้ยแบบบ้ามากเลยอะไรประมาณเนี้ยค่ะ แล้วเราก็เลยบอกว่าเออเออแบบคนที่พูดแบบบ้าจริงๆอะไรเงี้ย พี่อาร์ตก็เลยคงอยากจะแบบเหมือนแบบแสดงความบริสุทธิ์ใจออกไปอะไรเงี้ยเลยว่าเออพี่ขอเอาข้อความที่เราคุยกันไปลงนะ ต้องบอกได้เลย
ๆอืมแต่ทีนี้พอข่าวออกไปกระแสที่มันกลับมาหาเราเป็นไง
อืม
ใช่คือตอนแรกต้องมองเป็นเรื่องขำๆนะแบบตลกเฮ้ยอะไรบ้าเปล่าเนี่ย
บ้าง
แต่พอข่าวไปปุ๊บกระแสกลายเป็นว่า รักร้าวเพราะว่าเราเป็นมือที่สามหรือเราแบบไปนอนกับพี่อาร์ตไปมีรายการรายการว่าเฮ้ยนี่แบบกลายเป็นเราเสียหายอะไรเงี้ยแล้วแบบพ่อแม่ผู้ใหญ่แบบจะคิดยังไงอะไรเงี้ยแบบเรื่องจริงหรือเปล่าก็มีคนมาถามอะไรเงี้ยค่ะก็เยอะเหมือนกัน
ค่ะแต่พอไลน์มันหลุดออกมามันก็มีหลายกระแสบอกว่าเอ๊ะต๊อปกับพี่อาร์ตเขาเตรียมกันหรือเปล่าเพราะว่าเห็นคุยไลน์กันตลอดอะไรเงี้ย
ไม่ได้เตรียมไม่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะคือเพิ่งเพิ่งรู้ตอนที่พี่อาร์ตไลน์มาบอกนั่นแหละอะไรเงี้ยเออไม่ไม่ได้ไม่ได้แบบรู้เรื่องมาก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
จริงๆอย่างที่
ส่วนตัวเรานอยไหมคะกับข่าวตรงนี้เพราะว่าตอนแรกมันก็ไม่ได้มีประเด็นขึ้นมาแล้วพอทีนี้มันกระทบถึงงานเราอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า
นอยไหมอะคะไม่ได้ถึงกับนอยแต่ก็แค่รู้สึกว่าบางคนเขาก็เชื่อข่าวไงคือแบบข่าวไปปุ๊บเขาก็แบบอ๋อสต๊อปแบบทำให้แบบพี่อาร์เพราะว่าเขาก็มีแฟนคลับกันอยู่แล้วพี่อาร์พี่น้ำฝนอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวจะมองกันไปว่าเราแบบเป็นแบบมือที่สามทำให้เขาเลิกกันจริงๆหรือแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กลัวว่าจะเป็นแบบนั้นมากกว่าซึ่งจริงแล้วแบบมันไม่ใช่เลย
อืม
แต่ข่าวอย่างที่เราบอกเหมือนข่าวนี้จริงๆมันเหมือนจะไม่มีอะไรแต่แบบว่าห่ลายคนมองเอ้ยมันเป็นการปั่นกระแสของเราสองคนเพื่อให้เรามีพื้นที่ยืนของ
ใช
ในวงการหรือเปล่าอืม
เราในวงการหรือเปล่า
คือจริงๆตอมไม่จำเป็น <laughs> ตลกมากคือตอมไม่จำเป็นต้องปั่นเพราะว่าตอมไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงอยู่แล้วคือเราอยู่ในวงการแบบเออรู้อยู่แล้วว่าตอมเป็นแบบพริตตี้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะเราก็ไม่ได้แบบว่าเอ้ยอยากจะแบบสร้างกระแสให้ตัวเองหรืออะไรอย่างนี้คือจริงๆแล้วเรื่องมันเกิดจากความแบบเข้าใจผิดแล้วก็พี่อาร์ตเนี่ยอยากจะแบบเคลียร์ตัวเองตอมก็ไม่มีอะไรก็แบบ ใสๆก็เออเออไม่จริงเอาไปลงได้เลยพี่อะไรอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าเราเป็นมือที่สามเราอยากจะสร้างกระแสให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยมันก็ตลกดีเหมือนกันนะคะอืม
หลังจากนี้จะตามหาคนที่แบบมาวิพากษ์วิจารณ์เราคนที่มาปล่อยข่าว
คง
เสียหาย
คงไม่อะค่ะเพราะว่าตอมไม่อยากไปเหมือนแบบเดี๋ยวก็ไปต่อความยาวสาวความยืดกันอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วอย่างหนึ่งตอมเชื่อว่าสมมุติว่าคนที่พูดจริงๆอะก็ไม่มีใครเขาอยากมายอมรับหรอกว่าเอ้ยฉันพูดนึกออกปะคะหรือถ้าคนที่แบบไม่ได้พูดเราไปกล่าวหาว่าเขาพูดก็กลายเป็นว่าเดี๋ยวไปโทษเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยอยากให้มันแบบจบๆมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หลังจากเป็นข่าวได้คุยกับพี่อาร์ตอีกไหมคะกับเรื่องนี้
ไม่ได้คุยเลยเพราะว่าก็ไม่อยากไปคุยเดี๋ยวจะหาว่าแบบโอ้เนี่ยเตรียมกันนู่นนี่นะจริงๆอย่างมามามาเคลียร์เคลียร์ข่าวตัวเองวันเนี้ยแบบที่บ้านก็ก็ถามว่าแบบเออแล้วนี่ต้องบอกพี่อาร์หรือเปล่าอะไรเงี้ยว่ามาตอนก็คิดเออควรจะบอกไหมแต่ก็อย่าเลยอย่าไปคุยเลยเดี๋ยวหาว่าแบบเนี่ยก็ติดต่อกันอยู่คุยกันอยู่เราก็มาเคลียร์ในส่วนของเราไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อันนี้ก็คือตั้งใจจะจบแค่รายการนี้
ใช่ใช่ค่ะ
อืมอย่างต๊อปมาวันเนี้ยหลายคนก็บอกว่าเอ๊ะนี่ไงถึงเห็นบอกไม่อยากดังแต่ก็มานั่งเคลียร์อย่างเงี้ย
เออ
คือจริงๆ ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้มีข่าวมาว่าเราเป็นมือที่สามหรือว่าเราไปนอนกับพี่อาร์ตคือต๊อบก็คงไม่จำเป็นต้องมาแต่อันนี้พอกลายเป็นว่าตอนแรกเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรใช่ไหมคะเราแค่คิดว่าเออให้พี่อาร์ตเขาเคลียร์ตัวเองไปกลายเป็นว่าตอนเนี้ย คือเหมือน ความผิดหรือแบบคนที่มองแล้วถูกเสียหายกลายเป็นตัวเราอะไรเงี้ยเราต้องเลยอยากจะมาบอกว่าเอ้ยมันไม่ใช่นะข่าวบางทีมันก็ไม่ได้เป็นตามนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลย ไม่ได้แบบหวังว่าจะดังหรือไม่ได้แบบมีอะไรเลยจริงๆ
แล้วหลังจากนี้เราต้องระวังตัวเองมากขึ้นไหมคะ
ระวังตัวเองมากขึ้นไหมอ่ะคงไม่ต้องระวังอะไรมั้งคะเพราะเราก็เป็นแบบคนปกติธรรมดาไม่ได้เป็นแบบดาราหรือเป็นที่แบบสนใจอะไรก็ใช้ชีวิตปกติ ปกติอะค่ะอืม
ก็คือยังเจอกับพี่อาร์ตได้ตามปกติ
เจอ ถ้าถ้าเจอก็เจอได้แต่จริงๆมันไม่มีอะไรจะต้องเจอเพราะว่าผ่านมาสี่ห้าปีก็ไม่เคยจะต้องเจอกันอยู่แล้วคือหลังจากนี้ถ้าสมมติว่าจะต้องเจอก็เจอได้เพราะเราเป็นพี่น้องกันแบบ ก็หวังดีต่อกันเราไม่ได้เกลียดกันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็แบบเอ้ยพี่อาร์ตมาเจอกันไหมกินข้าวกันไหมอะไรเงี้ยมันก็ไม่ใช่แบบนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรามีหนุ่มคนรู้ใจหรือยังคะ
ตอนนี้โสดค่ะ
อืมพี่อาร์ตเขาก็โสดเหมือนกันนะตอนนี้ <laughs> ยังไงดี
<laughs> คือจริงๆแล้วคือมันไม่มีโอกาสเพราะว่าเป็นพี่น้องกันรู้สึกเหมือนเป็นพี่เป็นน้องกันมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าโอเคใช่ยืนยันถึงสถานะกับพี่อาร์ตชัดๆอีกครั้งหนึ่ง
ยืนยันค่ะตรงนี้เลยนะคะว่าต๊อบกับพี่อาร์ตไม่มีอะไรกันในกอไผ่ไม่เคยกินตับกินไส้กินพุงอะไรกันทั้งนั้นนะคะเป็นพี่เป็นน้องกันจริงๆค่ะยืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์